ยี่ห้ออะไร ปั๊มคลัตช์รั่วพี่ หมดแล้วต่ำมาก ไม่จากครับเนี่ย แทบไม่ส่งคลัตช์เลย
ยิงก็บอกตอนนั้นรั่วตรงนี้ก็บอกครับเลี้ยวครับ
เดี๋ยวผมจะลงรายการนี้ให้พี่
น้ำมันไฮดรอลิกเหลือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตรวจจนหมดอ่ะ
ปั๊มคลัตช์รั่ว มิซูเครื่อง
เอส ซี เอส ป่ะ
เอฟ เอ เอส อี โมเดลมีไหม
เครื่องมันติดยากเพราะอะไร
มัน
เป็นเป็นที่หัวเผาด้วยเปล่าพี่
หลักๆใช่พี่มันก็มีปั๊มมีหัวเผาไอ้รุ่นนี้น่ะถ้ามีฟองในอากาศสตาร์ทติดเลย ฟองใน ฟองอากาศในน้ำมันนะ
นิดเดียวกันนะ
อีกจุดหนึ่งก็คือมันมีรอยรั่ว รอยรั่วระหว่างสายเนี้ยสายดูดเข้ามาเนี่ยมันไปเจอ ที่มีฟองหาติดยาก ใส่สายเข็ม เป็นวาล์วเข็ม เล็กๆถ้าไม่รื้อไม่เป็นไรพี่ ตัวนี้มันตัวเดียวกันกับสมุทรสาครที่เราไปทำ